เดี๋ยวเราก็ อืม อืม อร่อย ไม่มีขิง อืม เอ้าที่จริงเขาแกะยังไงวะ อือหือ สวัสดีจ้า วันนี้หนูนาจะพามากิน ไส้กรอกอีสานด้วยจ้า เอามาเป็นพวงเลยเพื่อนๆนี่หนูนาสั่งเขาแบบย่างแบบนี้เลยอยากโชว์อยากโชว์ว่างั้นเถอะ เดี๋ยวเราก็จะมาตัด เดี๋ยวเราก็ ไม่ค่อยเปรี้ยวปันแด พอเรา อยากโชว์ป้าแกให้ผักเยอะมากค่ะ มามาเพื่อนๆมาแซ่บๆนำกันเลยเดี๋ยวหนูนาใช้กรรไกรตัด อืม อร่อย ไม่มีขิง อืม อร่อย กินไม่หมดหรอก เอ้าที่จริงเขาแกะยังไงวะ อือหือ เดี๋ยวหนูนาหาแง่งแจ๊ก่อน อืม อืม นี่แน่ๆเลย มันจะมีแง่งแกะมันถูกปะ อ้าวไม่ใช่แล้ว กินไม่หมดดอกเพื่อนๆเลย อืม ถ้าเรากินทำไมง่ายไปมันก็ไม่ ไม่ดีอะเนาะโลกไม่จำ ลูกโดดนี่ถูกใจแหง เพื่อนๆอยากจะบอกว่า แบตจะหมด ขายจนแป๊บ อืม ธรรมดาโลกไม่จำค่ะ ข้อเสียของ iPhone กินแบตมาก เดี๋ยวหนูนาจะตัดคลิปก่อนนะจ๊ะ อืม อืม ขอมอบให้กับเพื่อนๆด้วยจ้ะ อื้อหือคำใหญ่ๆ แบะโต๊ะเอาโต๊ะเอา หนูนาจิลาเลยจ้ะ ที่สั้นๆง่ายๆเด้อเพื่อนๆเด้อ หนูนาจิลาแล้วเด้อจ้าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe หนูนานะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อๆไปเด้อจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า